ไฮโซเก๊จอมปลอม อดีตเมียเผยกลโกงใน โหนกระแส ไฮโซเก๊จอมปลอม ทองปลอมทั้งคลัง นาฬิกาหรูเก๊อีก อดีตเมียเผยกลโกงใน โหนกระแส รายการ โหนกระแส ได้นำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับกรณีฉาวของไฮโซเก๊ที่หลอกลวงดาราสาวและผู้หญิงอีกหลายรายโดยมีการเปิดเผยทรัพย์สินที่ใช้ในการหลอกลวงซึ่งเป็นทรัพย์สินที่อ้างว่าใช้ขอแต่งงานหมอปลาแต่ความจริงแล้วเป็นของปลอมทั้งหมด รายงานข่าวระบุว่าในรายการโหนกระแส มีการเปิดกล่องเซฟของไฮโซเก๊ซึ่งภายในบรรจุทรัพย์สินต่างๆได้แก่ทองคำและนาฬิกาหรูโดยพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังได้นำทรัพย์สินเหล่านั้นออกมาทีละชิ้นเพื่อแฉเบื้องลึกพฤติกรรมสุดแสบ เมื่อพี่หนุ่มได้เห็นทรัพย์สินเหล่านั้นก็ได้แสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาว่าสร้อยคอทองคำมีขนาดใหญ่จนเหมือนเชือกล่ามช้างและนาฬิกาหรูแบรนด์ดังอย่างปาเต็กฟิลิป ริชาร์ดมิล โรเล็กที่ไฮโซเก๊ใช้ในการอวดอ้างนั้นเป็นของก๊อปปี้เกรดที่แย่ที่สุดในตลาดหรือนาฬิกาเก๊ระดับตลาดนัด คุณหมอและทนายคิมได้เล่าว่าเวลาที่ไฮโซเก๊ไปไหนมาไหนเขามักจะใส่เครื่องประดับปลอมเหล่านี้ไปอวดอ้างกับคนนั้นคนนี้โดยอ้างว่าได้กำไรจากการเทรดหุ้นมหาศาลซึ่งเป็นการหลอกลวงอย่างน่าไม่อาย ผู้ชมในห้องส่งโหนกระแสถึงกับอดไม่ได้ที่จะแซวพี่หนุ่มเนื่องจากเขามีท่าทีสนุกสนานในการหยิบจับและตรวจสอบทรัพย์สินเหล่านั้นซึ่งเป็นการเปิดโปงความจริงที่น่าตกตะลึง ได้เวลาฟังเสียงจากทุกคนในคอมเมนต์แล้วมาดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่าพี่กันและพี่หนุ่มกรรชัยพูดคุยได้ดีมีเหตุผลสนุกสนานเฮฮาขยี้ข่าวสาร ฮากระจายไปอย่างไร้ความปราณีจริงๆสะใจพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ามันบอกว่าในหลวงให้มันมีเมียได้สองคนอันนี้มันคิดได้ยังไง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าความชั่วของคนที่นอนมุ้งเดียวกันมันจะส่อให้เห็นสิ่งเลวๆไว้หลายครั้งจัดเพราะรักไงถึงยอมให้มันหลอกซ้ำซากก็เข้าใจทุกคนที่ยอมให้หลอกค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าแบบนี้มันต้องมาเจอกับอีคนที่โกงเงินเรามีโลกหลายใบเหมือนกัน หลอกว่าพ่อตายถ่ายรูปงานศพซึ่งก็ไม่รู้ว่าศพใครบอกต้องเอากูไปพิสูจน์โรงพยาบาลตำรวจว่าเป็นการตายที่ผิดปกติพอผู้ชายที่เป็นลูกใบที่สองจะไปบอกว่าเผาศพแล้วแถมยังถูกเพื่อนเอารถเก่าๆที่เป็นรถของพ่อ ซึ่งตอนนั้นอ้างว่าพ่อเป็นราชการ แต่สุดท้ายด้วยความสตอความแตกหลอกยืมเหมือนไปทั่วแต่งเรื่องสร้างเรื่องจบถึงปริญญาโทตอนนี้ครอบครัวพังพินาศเวรกรรมตามทันจะติดคุกอีกด้วย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าจีบแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นยอมเลยคารมดีแท้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ามีประเด็นการโอนเงินให้อยู่กินกัน6ปีบอกสูญเงิน8ล้านเห็นมีแต่สลิปปี 2568 หลอกมา5ปี มีแต่สลิปปีใหม่โอนรัวๆพูดแค่นี้แหละเพราะไม่มีใครจะไปรู้ความคิดคนโดนหลอกหรอกนะว่าคาดหวังอะไรกับการยอมรับภาพลักษณ์ไฮโซเก๊คนเราเรียนรู้ชีวิตกันมาจนจบปริญญาความรู้ไม่ช่วยอะไรเลยอ้างแต่จิตใจดีแล้วทำไมมีคดีความให้คิดว่ามีคนคนหนึ่งเข้ามาแก้ไขช่วยได้ฟังเส้นเรื่องแล้ว มันมีปมที่ถูกสร้างให้เจือสมในการร่วมกันฉ้อฉลสร้างสตอรี่ให้เป็นผู้ถูกกระทำร่วมและผลักให้ผิดคนเดียวคล้ายตีลี่ห่วงจุ้ยลูกน้องแอดมินคนรอบตัวไม่มีการมาแฉว่าเงินทองที่หลอกมาหายไปกับอะไรเคสนี้ก็เช่นกันแล้วมันก็จะเงียบไปกับกาลเวลาโหหิวะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเอาจริงๆแอปหาคู่เนี้ย อันตรายจริงๆเป็นช่องทางทำกินของมิจฉาชีพแต่ก็ยังมีคนมากมายเข้าใช้แอปพวกนี้ทำไมไม่มีใครควบคุม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่มีใครน่าสงสารกว่าใครนะเอาจริงน่าสงสารทุกคนเพราะทุกคนโดนหลอกความเสียใจของทุกคนที่โดนหลอกคือคนที่เจ็บช้ำเหมือนกัน คนมีทรัพย์มากเจอมากคนมีทรัพย์น้อยก็ลดหลั่นต่างกรรมต่างวาระที่แน่ๆคือเมื่อรู้ตัวก็รีบจัดการอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลและถือว่าได้บุญไม่ให้คนชั่วไปก่อเวรกรรมกับใครอีก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่านาธานยังอาย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าโหคุณหมอเลี้ยงดูทั้งคอกเลยเหรอครับ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าสงสารคุณหมอคิดว่าเป็นกรรมเก่าสู้ๆค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าครองแคงกรอบ50คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่างงว่ามันเป็นไปได้หรือหลอกลวงคนมากมายด้วยตัวคนเดียวน่ามันต้องมีผู้ร่วมสนับสนุนด้วยหรือเปล่าการที่จะอุปโลก โปรไฟล์ตัวเองเข้าไปข้องเกี่ยวกับทหารอากาศรวมถึงทหารยศใหญ่ๆโดยไม่มีใครแนะนำไม่มีทางผ่านไม่มีอะไรเลย มันเป็นไปได้ด้วยหรือสงสัยว่าถ้านักข่าวสายจออย่างโหนช่อง8อมรินทร์และอื่นๆขุดลึกๆอาจเจออะไรอีกหรือเปล่างานนี้เหมือนว่าทุกคนพอใจว่าส่งเข้าคุกคนเดียวได้แล้วจบปึ้งเลยอ่ะไม่มีใครมองว่าเป็นขบวนการหรือปล่อยให้ทีม support ลอยนวลสินะ เช่าสหขับรถนำมันต้องมี contact point ไหมอ่ะ ติดต่อทหารอากาศมันต้องมีผู้ร่วมขบวนการไหมอ่ะ เพราะอวดร่ำอวดรวยของแบรนด์เนมเก๊มันผิดกฎหมายลิขสิทธิ์นะใช่ไหม มีผู้รู้กฎหมายแนะนำอยู่เบื้องหลังด้วยหรือเปล่าหรือทุกคนจะเชื่อว่ามันทำทุกอย่างหลอกลวงคนมากมายได้ด้วยตัวมันเองคนเดียว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสุดจัด คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าปลอมทุกเม็ด คอมเมนต์นี้กล่าวว่าคุณหมอก็ดีเกิน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเล่นยันพ่อตัวเอง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนที่น่าสงสารที่สุดคือคุณหมอนะครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าคนสมัยนี้น่ากลัวกว่าผีเยอะสู้ๆค่ะคุณหมอเรื่องร้ายได้ผ่านไปแล้ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเลี้ยงยันพ่อเลยเหรอหมอ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคณะเธอเยี่ยมมากที่กล้าออกมาทำให้พยอหลายคนหลุดพ้นและหลายคนรอด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าไฮโซเก๊เขาเป็นผู้ชำนาญทางการวางแผนมากๆแต่น่าเสียดายที่วางแผนไปในทางร้ายมาก อยากรู้ว่าคิดอะไรอยู่ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไฮโซคนนี้ทำบุญด้วยอะไรครับวาสนาดีจริงๆจริงๆคอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคุณหมอเอ้ยหาคนดีๆเถอะหน้าที่การงานระดับคุณหาคนดีๆไม่ยากหรอก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเป็นกำลังใจให้คุณหมอครับ คอมเมนต์นี้กล่าวไว้ว่าติดเชื้อในกระแสเลือดแน่นอนแอบอ้างคนไปทั่ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทำไมยงเอาพ่อเขายังให้อยู่ควรคืนไปแสดงว่าจะรักเขาอยู่ไม่บอกสาเหตุเอาพ่อมาอยู่ด้วยและไม่คืน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าบุคคลนี้เป็นภัยผู้หญิงภัยสังคมภัยความมั่นคงของชาติกล้าสาปแช่งผู้มีพระคุณควรต้องรับโทษทั้งทางกฎหมายทางสังคมและสมควรรับวิบากกรรมโดยเร็วแอบอ้างเรื่องเป็นครอบครัวใกล้ชิดกับอดีตนายกทักษิณสนิทกับอิงแพทองธารตั้งแต่เด็กอ้างว่าทำงานในวังแอบอ้างเบื้องสูงอ้างว่าตัวเองเป็นนักบินทหารอากาศกุเรื่องว่าพ่อเสียชีวิตสมองตายมีองคมนตรีมาเป็นประธานในพิธีแต่ไม่ให้น้องแกรสมางานศพเพราะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่คนในวังมาร่วมงานกันเยอะอาจจะไม่สะดวก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าฉันตื่นพร้อมแอดคอมเมนต์ถัดมามากล่าวว่าต้องร้องเพลงต่างคนต่างมาหลอกค่ะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสีทองเหลืองมากค่ะครู คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าทำเป็นอาชีพ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า Catch Me If You Can เวอร์ชั่นไทยฮอลลีวูดต้องมาซื้อลิขสิทธิ์แล้ว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าฮอตสุดๆเลยช่วงนี้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทองเส้นใหญ่มาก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  คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าวันนี้ในรายการดูรวยมากค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคุระกะปีอีอีขอโทษค่ะหนูไม่ได้บูลลี่ใครนะคะอีอีอี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ามีพร้อมอ้าถ้ารู้ว่าที่เข้ามาคือไฮโซ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเข็มขัดดูทางทีวีเห็นสีเหลืองไม่เหมือนทองเลยค่ะคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสารพัดแต่ละคน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่านอนไม่หลับคิดถึงไฮโซเก๊